กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาว่าด้วยเรื่องอ่าเหตุใดพระเอกซันถึงโดนตำหนิหลังจากแพรวพราวโดนดราม่าเรื่องนี้แม่บาดทีนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจากที่ในส่วนของทางเพจอีเซียมได้ลงโพสต์ดังกล่าวนี้ที่เป็นประเด็นก้อนนานนะพี่น้องเรื่องลูกให้แล้วกะบอกว่าในส่วนของทางแพรวพราวนี่คือบ่สนใจลูกปาดในส่วนของทางเพจได้โพสต์ไว้แบบนี้ว่าหยุดคุยกับพ่อแม่ผัวจุดจุดจุดก่อนลูกร้องเสียงดังขนาดนั้นไม่วิ่งไปดูลูกถึงจะมีเพียงพี่เลี้ยงคอยดูแต่หล่อนเป็นแม่ไม่รู้สึกรู้สากับเสียงร้องของลูกเลยหรือหล่อนมีจุดจุดจุดไว้แค่สืบพันธุ์จริงๆแพรวพราวปาดพี่น้องอันนี้เป็นในส่วนของที่ทางเพจได้ลงโพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะบอกว่าเกินไปขนาดคนเบิ่งคลิปบ่แม่นพ่อบ่แม่นแม่ได้ยินเสียงฮ้องยังฮ้อนใจแทนแต่อีคนเป็นแม่นั่งอยู่กับผัวนั่งยิ้มหน้ากล้องก่อนว่าซั่นพี่น้องหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีทางเพจหลายเพจที่เพิ่นได้เว้าถึงดราม่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้พี่น้องแต่ในส่วนของประเด็นล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะที่ทางแพรวพราวได้โดนดราม่าเรื่องนี้ไม่วายพระเอกซันก็กลับโดนตำหนิเรื่องนี้ด้วยจนได้พี่น้องบอกว่าผู้เป็นผัวนี่คือบ่บอกคือบ่เตือนเมียว่าซั่นว่านั่งอยู่ซื่อๆเฮ็ดอีหยังคือบ่บอกเมียไปเบิ่งลูกไม่งั้นก็ตัวเองลุกไปดูให้ไม่ได้หรือไงใสคือว่าฮักน้องโตเกียวคักแท้ใสคือว่าคิดฮอดกันแท้ยามห่างกันนั่นเรื่องพื้นฐานของครอบครัวแค่นี้คือพากันคิดบ่ได้คือพากันเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดลั่นคำนี้เลยทีเดียวว่าทั้งสองคนไม่ควรสืบพันธุ์บ่สมควรที่สิเอาลูกอีกเลยว่าซั่นพี่น้องบางท่านก็ว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่เท่ากับศูนย์เลยบัดกับผู้ชายน่ะนะทั้งแกะทั้งนั่นให้เขาเช็ดน้ำหูน้ำตาให้เขาเบิดไม่สนใจแม้กระทั่งลูกร้องไห้ขนาดนี้แล้วในส่วนของทางคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะบอกว่าเป็นนำผู้ผัวนั่นละบ่บอกบ่เตือนอีกอย่างก็ค่าเอาใจตั้งแต่พ่อผัวกับแม่ผัวอยู่ลูกให้ปานใดพากันก็บ่สนใจว่าซั่นพี่น้องอ่าหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะนอกจากที่จะตำหนิในส่วนของทางแพรวพราวแล้วว่ารักลูกแบบใดเหตุใด อยู่ต่อหน้าผัวใหม่กลับไม่สนใจลูกเลยป๊าดพี่น้อง หลายท่านเลยล่ะพี่น้องยังไปตำหนิในส่วนของทางพระเอกซันด้วยจนได้เนาะพี่น้องเนาะว่าในส่วนของทางผู้ชายนี่เป็นหยังคือบ่ทำหน้าที่ไสคือว่าเป็นพ่อเลี้ยงที่ดี ไหนบอกว่าจะเข้ามาเป็นพ่อใหม่เป็นป่าปีใหม่ ไม่ใช่หรือ แล้วเรื่องแค่นี้เป็นหยังคือบ่ดูแลลูกให้เขาว่าซั่นพี่น้องว่านั่งอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดบ่สร้างเวียกหยังแทนที่สิไปเอาลูกไปโอให้เขาแน่ว่าซั่นว่า ผู้เป็นแม่เบิ่งแล้วมันบ่สนใจอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ผัวใหม่นี่ สมควรบอกเมียเจ้าของแน่ บอกบ่ได้ก็เฮ็ดแทนเมียได้บ่ว่าซั่นพี่น้องแหมบาดทีนี้พระเอกซันโดนตำหนิจนได้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นในส่วนของดราม่าเรื่องใดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นประเด็นจนได้พี่น้อง แล้วในส่วนของทาง เอฟ ซี ถึงขนาดลั่นคำนี้ว่าสงสารน้องโตเกียวว่าซั่นว่า บอกว่าเสียดายแทนที่สิแม่นผู้เลี้ยงสิแม่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะได้เลี้ยงลูก แต่กลับเป็นผู้พ่อเลี้ยงอ่าได้อยู่ได้ใกล้ชิดกับลูก แต่กลับไม่สนใจลูกเขาใสคือว่าสิเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันว่าซั่นพี่น้องเอาบาดที่นี้พี่น้อง มีประเด็นเรื่องนี้จนได้เนาะพี่น้องเนาะมีการเว้าแล้วก็ถกกันเดือดเลยทีเดียวพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้ แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า